หนูเห็นตามรอยปะมันเป็นอย่างเนี้ย ขี้แมลงวันเหรอ
ทำได้ไหมลูก
ทำได้ ทำได้ เลื่อนหน่อย เลื่อนหน่อย
เลื่อนที่ เลื่อนที่
เลื่อนให้หนูหน่อย
ไหน
เลื่อน เลื่อน หนูบอกว่าเลื่อนให้หนูหน่อย โอ้
ได้ปะ
ว้าว
สนุกไหม
อันนี้ลบเหรอ รูปยางลบเนี่ย อันนี้ลบเหรอ รูปยางลบเหรอ ลบเหรอ
ใช่ลูก
พ่อสบายขึ้นไหม พ่อรู้สึกสบายขึ้นไหม
สบายอยู่
พ่อให้หนูใส่เลนเงาให้ไหม
ได้แล้วลูก
ฮะ มันคืออะไร ขอจำหน่อยได้ไหม <laughs> หนูคิดว่ามันตลกตลกยังไงไม่รู้อะ หนูคิดว่าทำงานเนี่ยมันง่ายนะของพ่อ
ง่ายปะ
แต่สำหรับพ่อนี่ยากนะ สำหรับหนู หนูก็ยาก แต่ถ้าโตไปดิ